วสิขาราม พ่อแม่พี่น้องลองดูสิ่งเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลไทยนับตั้งแต่รัฐบาลชวนรัฐบาลทักษิณรัฐบาลสมัครรัฐบาลสุรยุทธ์รัฐบาลสมชายจนรัฐบาลอภิสิทธิ์เห็นด้วยตาเปล่าหรือเปล่า เห็น ถ้าจะพิสูจน์ว่ากัมพูชารุกดินแดนเราเมื่อไหร่นะพ่อแม่พี่น้องง่ายมากเลย ดาวเทียมถ่ายภาพ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเราจะมีดาวเทียมของเราเองวนเนี่ยครึ่งปีต่อหนึ่งรอบ ถ่ายภาพได้สองครั้ง เราถ่ายป่าเราถ่ายหมู่บ้านทำไมเรารู้ล่ะว่าชาวบ้านไปลุกป่า ก็จากแผนที่ดาวเทียมหรือภาพถ่ายทางดาวเทียม เพราะฉะนั้นใครหมาตัวไหนจะบอกว่าเราไม่เสียดินแดนนั่นน่ะหมาพูด เพราะแผนที่เนี่ยมันบอกชัดเจนว่ากัมพูชาเข้ามาในแผ่นดินไทยเราเมื่อปีเท่าไหร่ แล้วทั้งทหาร ทั้งกระทั่งรัฐบาลเห็นหมดพ่อแม่พี่น้องถ้ามันอยากจะดูนะ แต่นี่เขาเรียกว่าอะไรละเลยการปฏิบัติหน้าที่ถ้าไม่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ก็คือสมคบกับเขา ผมไม่เน้นหรอกครับละเลยปฏิบัติหน้าที่ ผมเน้นว่ามันสมคบกัน เพราะอะไรเพราะละเว้นปฏิบัติหน้าที่วันนี้มึงปฏิบัติเสียแต่วันนี้ก็ยังทำได้เลย แต่ไม่ปฏิบัติไงแสดงว่ามึงสมคบกับเขา เอาละมาอีกข้อหนึ่ง ข้อสาม ปล่อยให้กัมพูชาเนี่ย โฆษณาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนออกสู่ชาวโลกและนานาชาติแต่เพียงฝ่ายเดียว ตลอดเวลา กัมพูชามายึดดินแดนเราหลังจากเรายอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่เหลือกัมพูชาโฆษณาฝ่ายเดียวเลย จนกระทั่งยูเนสโกอย่างที่ผมบอกเอาเงินมาให้ห้าหมื่นในการทำตลาด ญี่ปุ่นให้ห้าแสนทำพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับชุมชนและเรื่องราวในปราสาทพระวิหาร พ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ย กรณีนี้เนี่ย ชัดเจนว่ารัฐบาลไทยทุกรัฐบาลไทยที่เกี่ยวข้อง ละเลยจงใจทำไม่รู้ไม่ชี้ปล่อยให้กัมพูชาโฆษณาจนกระทั่งโลกเขาคิดว่ากัมพูชาเป็นเจ้าของที่ดินหนึ่ง ตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสน แล้วก็พื้นที่ หนึ่งจุดแปด ล้านไร่เนี่ยตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเป็นของกัมพูชา ข้อสี่ พ่อแม่พี่น้องชัดเจนมากแล้วอันนี้เนี่ยต้องกราบขอบคุณคุณวีระสมความคิดและคุณราตรีรวมทั้งคุณแซมดีนและ ชาวไทยทั้งเจ็ดคน เข้าไปพิสูจน์ให้เห็นเลยละการโดนจับของเขาเนี่ยทำคุณูปการต่อประชาชนคนไทยต่อชาติไทยมากเลย สองหัวข้อ สองหัวข้อพ่อแม่พี่น้อง หัวข้อที่หนึ่งพิสูจน์ให้คนไทยเห็นว่า ทหารกัมพูชาได้เข้ามายึดแผ่นดินของคนไทยแล้วปักหลักอยู่ในแผ่นดินไทยนี่พิสูจน์ชัดเจน ข้อที่สอง กลุ่มคนไทยเจ็ดคนเหล่านี้พิสูจน์ชัดเลยว่าเรามีรัฐบาลไทยใจเขมร เรามีรัฐบาลไทยที่ไปสมคบกับเขมร ไม่มีรัฐบาลที่ไหนในโลก ปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทย แผ่นดินของเขาแล้วจับเอาคนของเขาแล้วรัฐบาลไทยตั้งแต่นายกรัฐมนตรีต่างประเทศกลาโหม รองนายกฝ่ายความมั่นคงแล้วแถม คู่ขาของนายก ออกมาพูดบอกว่าคนไทยล้ำแดนเขมร พ่อแม่พี่น้องในโลกไม่มี นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่ง ข้อห้า เมื่อเกิดกรณีชายแดนคือปะทะกัน ไม่มีอย่างที่ผมบอกการทหารที่ไหนที่ปล่อยให้เขาไปยุทธภูยุทธศาสตร์ที่สูงกว่าตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์อาวุธหนักตั้งแต่ปืนใหญ่แล้วก็อีกหลายๆปืนแล้วยิงถล่มเราไม่มีนะครับและปล่อยให้ยึดเพื่อจะไปเซ็นสัญญาหยุดยิง ไม่มีละครับนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งข้อหก การยื่น ยู เอ็น เอส ซี ตอนไปเสนอข้อเท็จจริงกัมพูชาบอกว่าดินแดนหนึ่งต่อสองแสนเป็นของเขาทหารไทยลุกรานประเทศเขา แต่ประเทศไทย อมสากกระเบือไม่พูดเลยว่ากัมพูชายึดดินแดนเรา เห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เราจะเห็นได้เลยว่าทำไมรัฐบาลไทยไม่พูดล่ะ ว่าดินแดนหลังสันปันน้ำมันเป็นของไทยและเขมรมายึดเรายึด สนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสสยามฝรั่งเศสตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าศูนย์สี่และหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด เหตุที่มันพูดไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันยังดึงดันมันยังสมคบกันอยู่ไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามไงล่ะ ข้อเจ็ด ยู เอ็น เอส ซี ให้อาเซียนมาเป็นตัวกลางเจรจาเพราะงั้นรัฐบาลที่อ้างตลอดเวลาว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม จะไม่ทำให้เกิดสงคราม จะไม่ทำให้ต่างชาติเข้ามายุ่งกับเรา พ่อแม่พี่น้องไม่จริงแต่นายกก็ยังโง่ดักดาน ยังจะยึดเอาไว้กอดเอาไว้มันรัก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ยิ่งกว่าแตงโมเมียนายกอีก ข้อสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง ด้านการทหารเนี่ยกองทัพไทยเหนือกว่าเขมร เราเสียท่าอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้อง เรามีนายทหารไทยมีรัฐบาลไทยที่แย่กว่าแย่กว่า ขาดขี้ขลาดตาขาวเห็นแก่เงินมากกว่า มันทำให้เราเสียเปรียบหมดทุกประตู เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าแปลกใจพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลไทยจึงเป็นลูกไล่ของฮุนเซน แล้วอย่าแปลกใจ ที่ทหารไทยบางคนเป็นลูกไล่ของไอ้ฮุนหมาเน็ต มันเป็นเรื่องที่เราเห็นได้ มีลุงคนหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เรียนจบจากโรงเรียนวัดจันทร์สโมสรอยู่แถวบางกระบือผมไปกินข้าวต้มตอนกลางคืนเขาถามผมว่า เขาไม่เคยมาที่นี่แค่แต่เขาดูอยู่หน้าจอ เขาบอกว่าเอ๊ะ คุณชัด ทำไมรัฐบาลไทยปล่อยให้ทหารกัมพูชายึดแผ่นดินไทยแบบนี้ล่ะ แล้วทำไมปล่อยให้ยึดภูมะเขือตั้งปืนใหญ่ยิงเราล่ะแล้วทำไมปล่อยให้ทหารกัมพูชาสร้างถนนขนอาวุธมาถล่มเราล่ะแล้วทำไมปล่อยให้ทหารกัมพูชาอวดเบ่ง นึกจะยิงไทยเมื่อไหร่มันก็ยิงนึกจะหยุดมันก็หยุดพูดตรงๆทหารเขมรนึกจะลูบหัวทหารไทยก็ลูบหัวนึกจะตบหัวมันก็ตบหัวทหารไทยทำได้อย่างเดียวจะตบเมื่อไหร่ครับท่าน ท่านอยากจะตบไหมครับวันนี้ท่านจะบริหารมือไหมครับ วันนี้ท่านจะตบซ้ายหรือตบขวาครับผมจะได้หันให้ถูก ลุงคนนี้เขาถามผมว่า เอ๊ะ นายกเราโง่หรือเปล่าคุณชัด ไม่หรอกครับผมบอกนายกเราโง่ที่ไหนมันเถียงกับเราช็อตช็อตช็อตทำเป็นฉลาดจะตาย แต่นายกเราโง่กับไอ้ฮุนเซนเพราะมันแกล้งโง่ พ่อแม่พี่น้องครับลุงคนนี้บอกว่าลุงดูไปดูมาเนี่ยนะลุงว่ามันสมคบกันอย่างที่คุณชัดพูดแล้วลุงก็เลี้ยงข้าวต้มผม ลุงบอกเราคิดตรงกันนะคุณชัดเพราะงั้นมื้อนี้ลุงเลี้ยง ผมก็บอกไม่เป็นไรลุงผมกินสองชามมันแพงเดี๋ยวผมเลี้ยงลุงเอง เพราะงั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านไม่ได้โง่แล้ว มีแต่เพียงรัฐบาลกับทหารบางคนแกล้งโง่ ประชาชนคนไทยเขาจับได้ไล่ทัน พ่อแม่พี่น้องครับเพราะงั้นผมก็สรุปคร่าวๆได้ว่า ผมไม่เคยไว้ใจนักการเมืองไทย นักการเมืองไทยเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง จากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเราเห็นไหม ว่าบ้านเมืองเราแย่ลงตลอด เราได้มาเฟียเราได้คนค้ายาเสพติดเราได้คนชั่วเราได้อิทธิพลท้องถิ่น เราได้คนที่ไร้คุณภาพไม่มีคุณธรรมศีลธรรมเข้ามาอยู่ในสภาเป็นส่วนใหญ่แล้ว จากการเลือกตั้งที่มันอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแต่มันไม่เคยบอกเลยว่า ไอ้การเลือกตั้งนั้นน่ะมันเข้าสภาได้เพราะมันซื้อเสียง พ่อแม่พี่น้อง ตลอดเวลาที่ผ่านมาใครทำปัญหาให้ประเทศเราแย่ขึ้นไม่ว่าทางเศรษฐกิจสังคมและการเมือง นักการเมืองทั้งนั้นเลย พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ที่มันร้ายขึ้นเพราะอะไร ไอ้พวกนี้มันเหิมเกริม เมื่อก่อนแค่คอร์รัปชันโกงเงินราชโกงเงินหลวง แต่วันนี้เอาดินแดนไปยกให้เขากันเลย เขาเรียกว่ามันชั่วกันแบบโบราณนุษย์ไม่คบเป็นญาติเลย พ่อแม่พี่น้อง ระบบการเมืองแบบเนี้ย ระบบการเลือกตั้งแบบเนี้ยระบบที่ได้นักการเมืองส่วนใหญ่ชั่วช้าสารเลวแบบเนี้ย พ่อแม่พี่น้องว่าลูกหลานเราจะลำบากไหม ประเทศเราจะไปได้ไหม ผมเนี่ย เชื่ออยู่อันหนึ่ง ธรรมะชนะอาธรรม แล้วผมเชื่อจริงๆแล้วสิ่งที่เชื่ออีกอันหนึ่งก็คือ ฟ้ามีตาพ่อแม่พี่น้อง แล้วผมเชื่ออีกอันหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง แล้วผมเชื่อสิ่งที่สี่ก็คือ คนไทยรักชาติคนไทยที่ดีมีมากกว่าไอ้คนไทยที่ชั่ว แล้วอันสุดท้าย อันที่ห้าที่ผมเชื่อ แล้วทักษิณก็โดนมาแล้วแล้วคนชั่วหลายคนก็โดนมาแล้ว อะไร ทหารส่วนใหญ่รักพระเจ้าอยู่หัว ข้าราชการส่วนใหญ่รักชาติรักแผ่นดินมีเฉพาะไอ้พวกขายชาติส่วนน้อยเท่านั้นเอง สุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง ผมขอเตือนรัฐบาลอภิสิทธิ์กับสุเทพ เขาจะมาถ่ายรูปเราว่าคนเราน้อย พ่อแม่พี่น้องขอบอกไปถึงอภิสิทธิ์และสุเทพซึ่งพวกคุณก็รู้เคยร่วมเหตุการณ์กับผมหลายครั้ง พ่อแม่พี่น้อง เหตุการณ์พฤษภาคม ตอนเช้าเช้าคนมันก็น้อย ตกเย็นคนมาเต็มไปหมด หลายหมื่นคน นี่คือการต่อสู้ของประชาชน สิบสี่ตุลาก็เหมือนกัน มันเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดพ่อแม่พี่น้องแล้วรัฐบาลมึงฟังเอาไว้ด้วย ไอ้พวกหน่วยราชการที่รายงานตัวเลขของประชาชนที่ชุมนุมมันชอบรายงานน้อยๆเพราะมันจะทำให้รัฐบาลมีความสุข แล้วพ่อแม่พี่น้องผมจะเล่าความจริงให้ฟัง สมัยรสช.ผมไปหาพลเอกเกษตรพลอากาศเอกเกษตรโรจนนินทร์ รายงานที่อยู่บนโต๊ะพลอากาศเอกเกษตรโรจนนินทร์ตอนพฤษภาคมพ่อแม่พี่น้องรายงานเท่าไหร่รู้ไหม ห้าร้อยคน สามร้อยคนบ้าง สูงสุดมากสุด สองพัน คน ผมก็เลยบอกทสของ พี่เต้ บอกซึ่งเป็นพันธมิตรของเรา เป็นนายฐานอากาศพลอากาศเอก บอกชื่อได้เลยเพราะแกไม่ปิดบังนะครับ ชื่ออะไร รู้จักไหมพี่มุ้ย
ครับ เสริมยุทธเสริมยุทธ
พี่มุ้ย พลอากาศเอกเสริมยุทธ พี่มุ้ยเนี่ยเป็นมือขวาของ พลอากาศเอกเกษตรโรจนนินทร์แต่แกเป็นนายฐานอากาศที่รักประชาธิปไตยเป็นทูตทหารอยู่ในยุโรปมาตลอดผมไปชวนพี่เตพี่มุ้ย บอกว่ารายงานที่อยู่บนโต๊ะที่สันติบาลรายงาน ที่สรพรายงานโกหกทั้งหมด คนมาชุมนุมกับพลตรีจำลองตอนเย็นไม่ต่ำกว่าสองสามหมื่นคน ผมก็เลยชวนพี่มุ้ยบอกพี่มุ้ยมาดูตอนเย็นแล้วพี่มุ้ยกลับไปบอกกับบิ๊กเต้ให้รู้ซะว่าอย่าไปฟังไอ้พวกรายงานซีซัว มันจะรายงานตอนคนน้อยแล้วไอ้ตอนคนมากมันตาบอด ปรากฏว่าอะไรพ่อแม่พี่น้อง พี่มุ้ยผมพามาเดินในม็อบเลย พี่มุ้ยบอกโอ้โหคนเยอะขนาดนี้ตายแล้วถ้าอย่างนี้ นายชิบหายแน่เลยถ้าเชื่อ ปรากฏว่านายเชื่อครับ แล้วนายก็ชิบหายครับ ผมขอถอนคำว่าชิบหาย เป็นเรือหาย พ่อแม่พี่น้อง แต่ตรงนี้ผมก็ชมพลอากาศเอกเกษตรโรจนานินทร์เพราะผมบอกว่าให้พลอากาศเอกโรจนานินทร์ออกมาจากคุณสุจินดาคาประยูรซะถ้าคุณสุจินดายังดันทุรังจะฆ่าประชาชน คุณจะไม่มีแผ่นดินอยู่คุณจะพ่ายแพ้ประชาชน ปรากฏว่าพลอากาศเอกเกษตรเป็นนักเลง เขาใช้คำนี้กับผมเขาบอกว่า คุณชัด ผมเป็นเพื่อนกับสุจินดา ผมลงเรือลำเดียวกับเขาแล้ว ถ้าผมทิ้งเขาผมก็ไม่ใช่คนผมจะจมไปกับมัน แล้วก็จมจริงๆพ่อแม่พี่น้องต้องจำเอาไว้เลยว่านายอภิสิทธิ์นายสุเทพฟังเอาไว้ ตำแหน่งเนี่ยมันแค่หัวโขน วันที่ไม่มีตำแหน่งเนี่ยมึงเหมือนหมาตัวหนึ่งเท่านั้นเอง พ่อแม่พี่น้องครับ ผมไปเยี่ยมพลอากาศเอกเกษตรโรจนนิน วันที่เขาไม่มีตำแหน่งไม่ใช่รสช.ใส่เสื้อกล้ามกางสีขาวกางเกงสีน้ำเงินน้ำตาไหลไม่มีใครมาหาเลย เพราะฉะนั้นพวกคุณอย่าเห็นแก่อำนาจอย่ารู้แก่อำนาจแล้วจงรู้ไว้ด้วยว่าการต่อสู้ของประชาชนถ้าประชาชนต่อสู้ในสิ่งที่ถูกต้อง มึงอย่าบังอาจใช้กำลังมาปราบเด็ดขาด ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ชัดค่ะ ก่อนที่เดี๋ยวเราจะได้ไปประเด็นอื่นกันต่อเนี่ยนะคะ ก็เลยอยากจะให้พี่น้องได้จำคำพูดของ รัฐมนตรีต่างประเทศเอาไว้ คือเมื่อวานนี้ที่มีการคุยกันก็เกี่ยวกับเรื่องของที่มีกระแสมีรายงานข่าวบอกว่าทหารไทยและกัมพูชาได้มาพูดคุยกัน แล้วก็มีรายงานบอกว่าได้มีการลงนามในแปดข้อหยุดยิงที่ว่าเนี่ยนะคะ ผู้สื่อข่าวก็คุยเรื่องนี้สัมภาษณ์กับคุณกสิทธิ์คุณกสิทธิ์บอกว่านี่เป็นการพบกันของทหารสองฝ่าย แต่ไม่ใช่เป็นการเจรจาเพียงแค่ปรึกษาหารือเพื่อนำเรื่องต้องเสนอไปในระดับสูงต่อไป เป็นเพียงการทอล์กก็คือการพูดคุยกันนี่แหละ เป็นการปรึกษาเหมือนคนส่งลูกน้องไป แล้วเขาก็กลับมารายงาน เป็นการพูดคุยกันหรือเหมือนการจีบสาว สงสัยคำนี้มันจะเป็นคำแห่งปี เวลาทหารคุยกันทหารยอมได้ยังไง ทหารไปนั่งคุยกันหารือกันเขาบอกไปจีบสาวครั้งต่อไปเดี๋ยวทหารคุยกันอ๋อทหารไม่ได้คุยไม่ได้อะไรหรอกไปจีบสาว
คุณคุณจีนิดเดียว
ค่ะ
ที่ไปคุยกันเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าคุณกสิทธิ์ก็ตามถ้าไปคุยกันแล้วไปยอมรับนะ
ค่ะ
ไปเซ็นว่าหยุดยิงโดยทหารกัมพูชาอยู่หลังแนวสันปันน้ำ
ค่ะ
จริงๆแล้วผิดกฎหมายนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่านายกก็บอกชัดเจน นะว่าหลังสันปันน้ำเนี่ยเป็นดินแดนของไทย
ค่ะ
แล้วคุณไปเซ็นหยุดโดยที่ปล่อยให้เขายังอยู่ในแผ่นดินเราแสดงว่าคุณเห็นตามตานะว่าเขามายึดแผ่นดินไทยอยู่ และถ้าเขาอยู่ต่อไปอีกก็เท่ากับหยุดยิงถาวรเขาอยู่แบบนั้นก็หมายความว่าคุณยกแผ่นดินเนี่ยไปให้เขานะ เพราะงั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยผมบอกให้ระวังจะติดคุกกันทั้งตระกูลเลยนะ
เอาละค่ะแล้วก็อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะคะสำหรับในวันนี้นะคะบ่ายโมงตรงวันนี้คุณนิติธรล้ำเหลือกรรมการสิทธิมนุษยชนสภาทนายความและทนายความของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจะยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอให้ยกเลิกการออกหมายเรียกแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและกลุ่มเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติเนื่องจากเป็นการออกหมายเรียกโดยไม่ชอบตามกฎหมายค่ะ หลังจากที่ได้ยื่นขอการคุ้มครองชั่วคราวต่อศาลปกครองแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าศาลไม่รับฟ้องเนื่องจากเห็นว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจการพิจารณาของศาลปกครองอีกหนึ่งความเคลื่อนไหววันนี้นะคะทนายความแกนนำนปชบอกว่าศาลนั้นจะไต่สวนคำร้องประกันตัวแกนนำแล้วก็เบิกพยานให้การไม่ว่าจะเป็นผู้การแต้มที่เคยมาเยือนที่นี่มีผบ.เรือนจำแล้วก็รวมไปถึงคุณวีระมุสิกพงศ์ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำนปชที่ได้รับการ ประกันตัวไปเราอาจจะกลับมาดูการบ้านการเมืองของบ้านเราต่อนะพี่สำราญจนถึงตอนนี้เกือบเกือบจะปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วไปไปมามาเราชุมนุมกันมาก็เกือบเดือนแล้วนายกก็บอกว่าเอาละเดี๋ยวจะยุบสภาแน่ๆยุบสภาแน่ๆเดี๋ยวจะให้มีการเลือกตั้งแน่ๆบ้านเมืองเราจะเดินต่อไปยังไงการเมืองในสภาเขาก็อยากจะอภิปรายไม่ไว้วางใจอยากจะโชว์ผลงานกันจะแก้ไขรัฐธรรมนูญกันอะไรทั้งหลายต่างๆเหล่านี้ที่รัฐบาลจะเดินหน้าไปพี่สำราญประเมินช่วงต่อจากนี้ฟังหน่อยค่ะมันยังอยู่ในไตรมาสแรกของปีนี้อยู่นะคะ
เอาละครับก็ขอบคุณคุณรัติกรนะฮะ พี่น้องเอ้ย อ่าปลุกปลุกปลุกนะครับเติมเต็มเรื่องทหารจากพี่ชัดอีกนิดเดียวนะฮะ คือ ผมสุดท้ายแล้วเนี่ยที่อยากจะบอกความในใจไปถึงแม่ทัพนายกอง ถึงทหารหารทั้งหลายนะครับ ผมรู้ว่าเที่ยวนี้นี่ทหารพรานทหารใครต่อใครนะครับระดับล่างนี่ เขาทำงานทุ่มเทอย่างเต็มที่สูญเสียชีวิตไปก็อย่างน้อยสองคนสองท่านแล้วบาดเจ็บอีกนับสิบพี่น้องครับเราต้องปรบมือให้กับวีรกรรมปกป้องอธิปไตยตรงนั้นครับพี่น้อง ไอ้ส่วนที่เราด่าวิจารณ์ก็ว่ากันไปต้องว่ากันตรงๆไม่อ้อมค้อมนี่คือลักษณะของพันธมิตรพี่น้องครับ แต่เราไม่มีวาระส่วนตัวเรามีวาระอย่างเดียวก็คือปกป้องอธิปไตยของบ้านของเมืองเท่านั้นเองนะครับ ผมไปเกาหลีมาอย่างที่คุณรัติกรบอกพี่น้องครับ มันมีอยู่นิดเดียวนะคือในมุมในใจผมที่อยากจะบอกก็คือว่า สงครามเกาหลีสองสี่เก้าสามถึงสองสี่เก้าหกหลายท่านเกิดแล้วนะฮะ ผมยังไม่เกิด นะฮะที่ไปไล่จักรวรรดิญี่ปุ่นไปทำสงครามกันนะครับสองสี่เก้าสี่ นะครับ กองทัพไทยนี่ได้รับเป็นหนึ่งในสิบหกชาติไปรบเกาหลี ไปช่วยเกาหลีเป็นกองกำลังของ ยู เอ็น สหประชาชาติ ไปกันเป็นหลายพันนับหมื่นพี่น้องครับ ไปแล้วก็สูญเสียชีวิตนับร้อยคน ผมกำลังบอกว่าเราเคยไปรบเวียดนามรบ ที่ลาวนะครับเคยไปเกาหลีก็ไปมาแล้ว พลีชีพหลั่งเลือดจนนานาประเทศได้เห็นมาแล้วนั่นเรารบ ปกป้องอธิปไตยของโลก ใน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 ความหมายของมหาอำนาจในตอนนั้น พี่น้องครับ แล้วไฉนใหญ่เล่า เที่ยวนี้ผมว่ากองทัพไทย ได้เวลาที่จะต้อง ประกาศ สู้ ปกปักรักษาอธิปไตยของบ้านของเมืองของตัวเองสักครั้งหนึ่งหลั่งเลือดไปเลย แต่ยืนยันนะครับไม่ได้ว่าเรายกพลไปถึงปอยเปตหรือไปถึงโน่นนะฮะ เราแค่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ยมันจะพลิกดุลยภาพทางการทหารอย่างโหมลานทำได้ไหมล่ะ เราไปสูญเสียชีวิตสามร้อยคนห้าร้อยคนต่างประเทศมาแล้ว แค่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรทำไมเอาไม่ได้ใช่ไหมพี่น้องครับนี่คือคำถาม ก็ฝากท่านแม่ทัพนายกองนะครับผมถึงบอกว่าท่านนี่จะต้องเป็นอิสระนะฮะ บางเรื่องรัฐบาลทำไม่ถูกก็ไม่ต้องฟังมาก ตบเท้าไปหานายกเลยนายกครับของจริงมันยังไงกันแน่ท่านจะเอายังไงอันนี้พวกเราเห็นด้วยอันนี้พวกผมไม่เห็นด้วย เรามาถกเถียงกันอีกทีทหารต้องกล้าอย่างนั้น นะครับ เดี๋ยวนี้มันแยกกันไม่ออกประธานโทษนะครับ ทหารกุนเชียงนักการเมืองชั่วนักการเมือง เลวทหารโกง นักการเมืองโกงทหารชั่วมันปะปนกันได้หมดใช่ไหมครับพี่น้องครับมันถึงยุ่งไง ดูแลอิทธิพลมาเฟียนะครับ ไม่ต้องมาแฉกันแต่หลายท่านก็รู้อยู่ในกองทัพก็รู้กันเองอยู่ว่าใครชั่วแม่ทัพคนไหนเป็นยังไงแม่ทัพคนไหน มีอนุภรรยาสี่คนมีบ้านมีผลประโยชน์ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เลี้ยงโจร นะครับอุ้ม น้องชาย นักการเมืองบางคนไปอยู่ในเขมรหลบคดีอะไรก็ว่ากันไปพี่น้อง นี่เรานี่ละเว้นตรงนั้นแล้วนะเราขอว่าเอาเถอะคุณวางความชั่วไว้ชั่วคราวได้ไหมมาปกป้องดินแดนกันก่อนได้ไหมใช่ไหมพี่น้อง มาถึงบ้านเมืองของเราจะไปทางไหนกันอย่างที่คุณธติกร ทิ้งประเด็นไว้กว้างๆก็ดีแล้ว คือวันนี้เสื้อแดงก็รู้สึกจะไป ขอดิ้นรนในการที่จะประกันตัว นะฮะผู้นำในเรือนจำ นะ ณัฐวุฒิใครต่อใครที่ยังอยู่ในเรือนจำคือศาลนั้นตัดสินมาครั้งหนึ่งแล้วแต่เขาอุทธรณ์สู้นะครับ แล้ววันนี้จะเอาพยานขนาดใหญ่เลยนะได้ข่าวนะ
พลตำรวจตร
อี่า
วิชัยสัมประภัย
ผู้การนหนึ่งผู้การแต้ม
ค่ะ
นะฮะดรคณิตนครหรือแม้กระทั่งเจ้าตำดับรองดองเสนันซึ่งตอนนี้ต้องเรียนเสนันว่ามันได้กลายเป็นปูดองมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ผลแล้ว เสนันนะพี่น้องครับไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับเดินเกมเที่ยวนี้นี่ผมต้องขออนุญาตวิเคราะห์ด้วย ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้ไปกล่าวร้ายใส่ท่านนะครับ คือเดินเกมเที่ยวนี้ปลองดองถ้าสำเร็จนี่ เสนันเวลายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเที่ยวนี้แหละ มิ่งขวัญนำทัพอภิปราย แต่ กติกาในการยื่นอภิปรายต้องใส่ชื่อคนที่จะเป็นนายกต่อไปด้วยนะ มีการตกลงกันในขั้นต้นแล้วว่าจะใส่ชื่อเสนัน เป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องครับอ่า นี่เป็นเบื้องลึกของการปรองดองประการหนึ่ง แต่สุดท้ายวันนี้มันก็อย่างที่เห็นและเปลี่ยนไปนะพี่น้องมันคง ฉากนั้นได้จบลงไปแล้ว โอเคด้านหนึ่งท่านก็อยากเห็นบ้านเมืองปรองดองก็คงจะมีความจริงใจอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ผมไม่ก้าวล่วงหรอกครับว่าศาลจะว่าอย่างไร เราต้องเชื่อในกระบวนการยุติธรรม เราสิ้นหวังกับหลายองค์กรหลายบุคคลนะครับหลายผู้นำอะไรมามากมายแล้วพี่น้อง เราเหลือศาลสถิตยุติธรรมเท่านั้น ที่ยังพึ่งพาได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ท่านจะตัดสินใจยังไงก็ว่าไปเถอะครับ ตอนนี้คนเสื้อแดงนั้นกดดันศาลอย่างหนัก สิบสามกุมภาพันธ์ไปศาลอาญาลองมาร์ชราชประสงค์ไปศาลอาญามาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยสิบเก้าใช่ไหมคุณรัติกร ราชประสงค์มาถึงศาลฎีกาสนามหลวงแล้วมาปักหลักนะครับแฉสัญชาติอภิสิทธิ์กันอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เสื้อแดงก็ยังไม่ยอมหยุด ท่อน้ำเลี้ยงก็ยังไม่หยุดไหลนะครับพี่น้อง แม้ตอนนี้นี่อาจจะไม่จ่ายเงินสสรอดูของจริงของปลอม นะครับแต่กับเสื้อแดงเงินทุนก็ยังไหลอยู่พอประมาณ นะครับเพราะอะไรถ้าไม่มีคนเหล่านี้ ดุลยภาพในการต่อรองของแมวก็คงจะสูญสิ้นนะครับ สถานการณ์บ้านเมือง ตอนนี้ นายมาร์คสุเทพนะครับแต่ก่อนสุเทพคิดจะลากยาวนู่นแหละครับอยู่จนผ่านงบประมาณยุบสภาปลายปีนะครับโยกย้ายทหารโยกย้ายตำรวจเดือนกันยายนปีนี้สำเร็จแล้วค่อยยุบ ใกล้ๆครบเทอม แต่ ประเมินสถานการณ์แล้ว โอ้โหเห็นบรรดาท่านสวมาอยู่หน้าเวทีเห็นพันธมิตรเอาจริงเอาจังแฉวันแฉคืนนะครับ แล้วก็ยืนหยัดในการปกป้องรักษาอธิปไตย ข้อมูลของพันธมิตรก็ไม่ได้ขี้เร มีความจริงใจมีความถูกต้องอีกต่างหากใช่ไหมครับพี่น้องครับ อภิสิทธิ์ก็เลยถอดใจแล้ว ยุบสภาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ฟันธง นะครับ ปัญหาว่าเขาจะได้ยุบหรือเปล่านั่นก็เป็นอีกเรื่องนะ แต่โปรแกรมผมนี่เชื่อ นะฮะ วันก่อนไพโรจน์สวรรณชวีนะ อดีตกลุ่มสิบหกอดีตสสนี่นะครับพี่น้องครับบอกว่ารัฐบาลจะยุบสภาก่อนสิบเก้าพฤษภาเอ๊ะผมชักจะเชื่อนะ เพราะว่าอะไรไงฮะ สิบเก้าพฤษภามันครบรอบหนึ่งปีของเก้าสิบเอ็ดศพบาดแผลยิ่งใหญ่ของประเทศของแผ่นดินบาดแผลใหญ่ ในหัวใจของคนชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะเช่นเดียวกันพี่น้องครับ เขาคงจะทนดูวันนั้นไม่ได้เผลอๆผมเชื่อว่ามีความเป็นไม่ได้จะยุบก่อน สิบเก้าพฤษภาแล้วไปเลือกตั้งกัน เขาเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับ ว่าเขาจะกลับมาสู่ เก้าอี้เดิมนายกรัฐมนตรี เอาไม่เอา เขามาถ่ายรูปไว้แล้วว่าสวสสของเรา